สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่นสาวภูไทยนะคะวันนี้น้องสีนุ่นน้องมาหาพี่นุชนะคะ แล้วก็พี่อูมนะคะ
พี่นุช กับพี่อูมสวัสดีค่ะ
พี่นุชกับพี่อูม
เออ
ชนแก้วค่ะชนแก้วชนแก้วน้องนุ่นชนแก้วไปขวาน
เออ
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยมื้อนี้
แมนบ่เนาะบัดนี้สาวผู้ไทย
ขออนุญาต
เข้าสังคม
ฮะ
บอกว่าถึง เข้าสังคมบอกจะไหนภาษาพูดไทย
ว่าจังไดเขาสังคม
เข้าสังคม เข้าสังคม เข้าสังคม
เข้าสังคม
ขออนุญาตนะคะอีพออีแม่ขออนุญาต FC นะคะ วันนี้ขอดื่มน้ำเก๊กฮวยนะคะ
แก้วเดียวแต่ว่าเติมหลายเทื่อ
วันนี้เดี๋ยวจังท่าติดตามบรรยากาศความสนุกมื้อนี้เนาะเดี๋ยวน้องสนุกเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ นี่ค่ะไอ้วุฒโลกลับมา
สวัสดีครับสวัสดี FC สีนุ่นครับผม
เดี๋ยวนาซานขึ้นหอดได้นาซานวอซอยจูบขึ้นหอด
เดี๋ยวสิพยายามเพื่อนอยู่โคกน้องหน้าอยู่
มันขอบคุณหนังกับแก้มนะคะ กล้วยสาวผู้ไทย
พี่นุชคะกล้วยเป็ดจังไหนนะคะกล้วยสาวอุทัยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แซ่บค่ะกรอบกรอบกรอบ นี่ค่ะมาเป็นกับแก้มมาเนี่ย
อ๋อ
ป้าส่วนแก้วดีค่ะค่ะไอ้วุฒโลเฮา
สนแก้วจ้า
เชิญกับอีกหนึ่ง
ฮะ
มันคือยางดีแถมมือนี่
กูยานมันขาดตกบกพร่อง
ตกลงร้านใครล่ะ
กระถามว่าแม่นล้านกูบอกว่าแม่นล้านกูดอก กูเสือก ต้นค่ะ
แม่คงหัวร้อน
มือนี้ขออนุญาตแฟนคลับกันยังก่อซีนุ่น
สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยเลยนะคะ
แม่ครัวบ่หายได้นะ
อันนั้นสีนุ่นครับอันนี้สีซ้อครับ
ไม่ควายสั่งค่ะ
เดี๋ยวค่ะนะคะ
นี่สาวซีนุ่นก็กินเป็นอยู่เด้อ
ขาว
กินเป็นยู่กินเป็นยู่ค่ะ แต่บอกค่อยได้กินนะคะ
เขาคือว่าเห็นแต่สีนุ่นสันอยู่หลังหม้อน่ะนะ
มึงนี่อยากเล่าดูซะเหลือเกินนะ อ้าปากก็รอก็รออยากให้ออกอยากให้เอากล้องเข้าไปใส่เพิ่น
กูเรื่องเปลี่ยนเจ้าของ
พี่นุชเก็บนมไหมคะ
เก็บในบักบกด้วยค่ะ ในบักบก
อุ๊ย
ชนบ่อยมากนะคะ เฮ้ยขอชนกับพี่อุ้มด้วย ค่ะ
เธอคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นแยกกันไม่ไกล
โอ้ยเอามาให้ยุ่งใครบอกอ่ะ
เวลาพาเราไว้ไกลกัน
โอ้ ย
น้อยังคิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จากสิตอบใจว่าหัวใจสลายหัวตาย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 คนโลกมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้ามาหัวไม่กล้ามาหัวไม่กล้ามาหัวหัวต้องมาหลบตีตลบตีตลบตี
สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบอกกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ฝากด้วยเด้อจ้าเพจน้องสีนุ่น Channel มี YouTube ด้วย สาวผู้ไทยผ้าผู้วิถีชีวิตของแบบชาวอีสานนั่นเหนือเนาะฝากด้วยนะคะพี่น้อง
คืนนี้ฝันดีเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์เลยค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะแยกย้ายแล้วนะคะ
อันขอบคุณอันกับแก้มนะคะ ของน้องนุ่นค่ะ
สีนุ่นสาวผู้ไทยค่ะ
ชื่อเพจอะไรนะคะ
ซื้อเพจสีนุ่นสาวผู้ไทยค่ะฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้กล้วยฉาบชื่อ กล้วยสาวผู้ไทย เดี๋ยวพี่แท็กเพจไป